Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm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 .
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับรถสวยรถเกรด เอ นะครับวันนี้อยู่กับรถยี่ห้อ โตโยต้า อัลติสนะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับรุ่นปีนะครับพศสองพันสิบเจ็ดนะครับ ระยะทางครับ วิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับ ครับแล้วมาดูหน้ารถกันเลยนะครับ ดีไซน์สวยมากครับ อ่าและนี่ก็คือโครเมียมนะครับ สีสวยมากครับ ครับและนี่ก็คือกระชังหน้านะครับอ่าดีไซน์ได้สวยมากเลยนะครับอ่าแล้วก็ไปดูเลยครับโค้งนูนสวยมากครับ ครับได้ดูตาตรงนี้เลยนะครับอ่าเดิมเดิมจากโรงงานนะครับอ่า รับประกันได้นะครับว่าเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็มาดู ขีดกันฝ้านะครับ กันฝนนะครับ ดูหลังได้สบายนะครับ ครับและก็มาดูท้ายรถนะครับอ่า กว้างมากนะครับ ลึกมากนะครับอ่า สามารถใส่ของใส่อุปกรณ์ได้เยอะแยะนะครับและมาดูข้างในนะครับ มีโลมียางด้วยนะครับ อ่า มี สำหรับเครื่องมือรถนะครับ อ่าสำหรับแม็กกับยางครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ครับยางเป็นยาง ปีพศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าสำหรับด้านในนะครับ ดีไซน์สวยมากครับ แบบอ่าสีตัดกันนะครับสีกลมกลืนมาก และอ่าสำหรับหน้าไมล์นะครับอ่า นี่สวยมากครับ มีกระจกให้ดูด้วยนะครับ มีไฟด้วย ในนะครับมี หน้าจอฟังก์ชันพร้อมใช้งานครบนะครับ มีแอร์ สี่ระดับนะครับ อ่า ปรับได้สะดวกนะครับ เกียร์ ออโต้นะครับ และแอร์ของเขานะครับอ่าก็แต่งคล้ายๆอ่าสไตล์ยุโรปนะครับอ่า มันโคตรเท่เลยครับ และอ่ากระบอกนั่งข้างครับ อ่านั่งนิ่มสบายนะครับ มีแก้วให้ใส่สองแก้วนะครับ ครับและก็นี่คือข้างๆของเขานะครับ มี ที่จับด้วยนะครับ ถนัดมือถนัดมือ เท่ๆ ครับแล้วก็นี่ก็คือ เม็ดอาร์ตนะครับ อ่าดูจุดนะครับสวยมากครับสวยมากเพราะไอ้เดิมๆจากโรงงานนะครับดูได้นะครับสวยมากครับทุกจุดนะครับ และสำหรับเม็ดอาร์ตด้านหลังนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับรอยเชื่อมครับสวยมากครับ และมาดูด้านในรถนะครับ ครับอ่าสำหรับด้านหลัง นั่งได้สามคนนะครับนอนได้ครับสบายครับนั่งได้สามถึงสี่คนนะครับ สามารถ อ่าพากิ๊กพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับ ครับอ่านี่ก็มีอ่าสะอาดโครเมียมด้วยนะครับสวยงามมากครับดูชื่อนะครับเป็นของบริษัทแท้นะครับเดิมๆครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่า ไฟท้ายนะครับ ยาวตรงกันสวยมากนะครับรอยโค้งครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพื่อนจะชนหรือจะเฉี่ยวนะครับ อ่า ครับและนี่ก็คืออ่าเม็ดอาร์ตนะครับฝ่าย คนอ่าคนคนนั่งข้างครับ รอยเชื่อมนะครับไม่มีนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยมากนะครับสวยสวย ครับแล้วก็นี่เม็ดอาร์ตอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูนะครับเดิมๆครับสวยมากครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยอะไรนะครับรอยเดิมๆเลยนะครับ อ่าครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ เครื่องเรา เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยมากนะครับ มี ตราอ่าครบนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับสวยมากนะครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้นะครับสามต่อนะครับจองสามร้อยดาวสามพันช่วยผ่อนอีกสามเดือนนะครับถ้าลูกค้าโปรโมชั่นดีนะครับ ดาวฟรีเลยนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับอ่า ถ้าสนใจกันนี้ครับติดต่อได้เลยนะครับน้องกาฟิวครับอ่าครับศูนย์หกห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดเก้านะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดเก้านะครับผมครับ